สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆ ดูท้องฟ้าหน้าบ้านสิเนี่ย ทำไมมันสีแบบนี้ ฝนกำลังจะมาจ้า ฝนกำลังจะมา ทักทายเพื่อนๆจ้า สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า แม่ผึ้งมาแล้วมาพร้อมกับสีฟ้า สีฟ้าสีหม่นสีหม่อหม่อสีหม่นหม่น สวัสดีหนึ่งคนดูสองคนดูสามคนดูอู้มือนี่คือคิวเข้มแต่ขออนุญาตใส่แว่นวันนี้ เบลอจ้องมองออเดอร์จ้องมองทีวีเบิดมือเบิดเบ้นพี่น้อง อุ้ยฟ้าฟ้าฟ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งมุเจ้าว่าฝนสิตกบ่ ตกหรือไม่ตก อุ้ย อุ้ยลม อุ้ยพี่น้อง ฟ้าฝน ฟ้าฝนจ้าฟ้าฝน ฟ้าฝนเป็นใจเธอ ฟ้าฝนเป็นใจขนาด ฟ้าฝนเป็นใจขนาด คือว่าเห็นคอมเมนต์เนาะสวัสดี4 ล้านคนดูมันคือว่าขึ้น มันคือไม่ขึ้นคอมเมนต์สวัสดีหนึ่งคนดู หกคนดูโอ้ฝนสิตกพี่น้องเบิ่งลมลมมาแล้วลมมาแล้วลมมาแล้ว โอ้ยส่งของถ้าเขาเจ้าจัดโปรดีท็อกจัดโปรกาแฟบึ้มบั่มถ้าเพิ่งจ้องออเดอร์จ้องโทรศัพท์เบิดมือเบิดคืนโอ้ยลมอีพ่ออีแม่ ลมลมบักคัก อุ้ยลมบักคัก อุ้ยขอยานฟ้า ฝนสิตกจ้าฝนสิตกฟ้าเปลี่ยนสีเว้ยลมอุ้ยลมอุ้ยลม ลมพี่น้องต้นไม้สิหักอุ้ยลมลมบักคัก อุ้ยฝนสิตกแล้วฝนสิตกแล้วโบกมือทักทาย เป็นไงคะไปขึ้นรถทัวร์ <laughs> อันผู้ใหญ่บ้านกับแพรวพราวออกทีวี เออเดี๋ยวเบิ้งพอดีไหมพี่หมวย กำลังอันกินข้าวเที่ยงอยู่ช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงช่วงบ่าย กินข้าวก็เปิดทีวีดูช่องไทยรัฐเออ มาเสยโอ๊ยฝนฝนล้มล้มพี่น้องล้ม เออ เออโอเคโอเค <laughs> ฝนล้มฝนล้ม โบกมือทักทายแต่โอ๊ยพอได้แล้วพี่น้อง โอ๊ยไล่ว่าเพิ่งได้หานาทีขอยานฟ้าแต่บาทนี่ <laughs> ลมฝน โอ้ยน้อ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 ยอีพออีแม่ ลมฝนลมฝน ลมฝนฟ้าฝน ฟ้าฝนเป็นใจขนาด <laughs> ลมฟ้าฝนเป็นใจขนาด เอ้ยนางน้อยไปไหนเนาะนี่ จะฝ่าวเด้อมืดมืดมากแล้วพี่น้องโอ้ย อันผู้ใดสิเอากาแฟโกโก้มาเอาได้เด้อพี่น้องยังอยู่ยังอยู่โปรมืออื่นบ่มือสุดท้าย กาแฟโกโก้ก็ได้สามกล่องสองแถมหนึ่งเด้อพี่น้อง630 ค้ากันได้กาแฟโกโก้สองกาแฟหนึ่งก็ได้หรือว่ากาแฟสองโกโก้หนึ่งก็ได้เด้อพี่น้อง ใครจะเอาก็ทักมาเด้อโอ้ยฝนไม่ได้เว้าโดนดอกพี่น้องโอ้ยฝนสิตก ว่าสิมานั่งช่องโกโก้กินจักหน่อย จะได้กินบ่นี่ โอ้ยพ่ออีแม่เบิ่งเนี่ย มันล้มเป็นแต่ย่านด้วยฟ้ามืดว่าเบิ่งเนี่ยอู้ฟ้า มื ฟ้ามืด ฟ้าเปลี่ยนสีพวกนี้ผม <laughs> วันนี้เขียนคิ้วเข้มเถอะวะ อันตาบ่เห็นหุงหรอแม่พี่น้องฟ้ามืด มืดบักคักเปิดไฟบ่ บ่เปิดดอกมันสีเหลี่ยม จะเลื่อมตา โอ้ยกินกันอัน นี่ก่อน เอ้ยอย่าฝ่าตกเด้อ ให้คอยไล่สดเว้าน้ำมูน้ำพวกก่อน เออไปเพิ่งแชร์แล้วเด้อผู้ใหญ่บ้านออกทีวีกับแพรวพราวออกทีวีนั่นเลิศเนาะ ฝ่าวิกฤตโควิดว่าสั่นหมอลำวงอื่นเขาเจ้าบ่ได้ร้องได้ลำมี แสงทองฟินแลนด์ ประสบความสำเร็จวันนี้ <laughs> โบกมือทักทายทุกคนจ้าโบกมือทักทายทุกคนเด้อ กินกาแฟคอมเมนต์ไม่ขึ้นคอมเมนต์ไม่ขึ้นคอมเมนต์ไปทางใดนี่ ไปไหนก็ไม่รู้ตกลงพ่อเห็นไหมกรรไกร ว่าเห็นไก่ก็สีเอาก็ได้ <laughs> กรรไกรอันสร้างแล้วเสียแล้วหาบ่เห็น มันก็เจ้ามาหยิบเอาบอกค่ะคุณพ่อเฮ้อยังอยู่หน้าบ้าน กินโกโก้เด้อสามกล่องส่งไอ้สองกล่องส่งฟรีไหมล่ะ ก็เป็นสองกล่องส่งฟรีสิ สองแถมหนึ่งสิโอ้ยเว้าผิดเว้าถือแล้วปวดหัวรับออเดอร์ เฮ้อ อานนท์กินโกโก้ส่งไปให้เราเด้อ อันผู้ใดเอาโกโก้นั้นได้ไว้อยู่กาแฟเนี่ยถาวันจันทร์เด้อขายโอนเงินแล้วได้สายอยาวาแม่พึ่งเด้อ มันบ่พอกันแหม่เออพ่อบอกว่ามีโปรแล้วอุ้ยออเดอร์บึ้มบั้มบึ้มบั้ม เขาบอกว่ามีโปรแล้วสั่งกันรัวๆเอาผู้ละ6กล่องห้างคนเอา15กล่องกับมีปาด นี่เด้คนหนึ่งสั่งไปพึ่ง15กล่องเลยเออกินโกโก้จ้าโกโก้นาริตะ2แถม1เด้อ อันมีโปรมีโปรผู้ใดท่านใดได้ทักมาแล้วจ้า ผู้ใหญ่บ้านจัดโปรแต่เมื่อวานนี่แหละ รับออเดอร์จนเมื่อวานไม่ได้ไล่สด <laughs> โอ้ยบ่แพงแพ็คของจนตามองแบบ ตามือนี่ขออนุญาตใส่แว่นนะจ้า ตาผ้ามัวไปเบิดแม้จ้องโทรศัพท์เบิดมือเบิดคืนเออ <laughs> เออพอพรค้ากินข้าวเที่ยงข้าวเช้าก็ไม่ได้กินมื้อเช้าเหตุงานพอพรค้ากินข้าวเที่ยงไม่เห็นหน้าผู้ใหญ่บ้านก็แพ้วพาอุ้ยดีใจนี่เด้อจ้าโกโก้ โกโก้2แถม1เด้อจ้าค้ากันก็ได้กาแฟก็ได้ กาแฟก็ได้โกโก้ก็ได้เด้อ เออนางน้อยนางน้อยเหมือนลูกค้าทักพี่พึ่งในเพจไปดู
แม่ไปมีสกิดใจมาแล้ว
เออ ดูหน่อยใช่ลูกค้าต่างประเทศไหมเขาว่ารับค้ากันอย่างละ6กล่องอยู่ในเพจไหม <laughs> สวัสดีสวัสดีนางน้อยเออดูให้แม่พึ่งหน่อยอยู่ในเพจไหม สงสัยลูกค้าต่างประเทศแม่พึ่งคุยค้างเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืน สงสัยไอ เรามืดเขาจะเช้าของเขาอ่ะประเทศอะไร อังกฤษเออส่งอังกฤษหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปตอบพอให้เขาไม่นั่นเดี๋ยวมาแจ้งอะไรอย่างนี้ก็ได้เพจไหนไล่ดูไล่ดูเพจไหนน่าจะเพจกาแฟแหละเพจกาแฟมี2เพจ <laughs> เออใครยังไม่ได้ทักมาเด้อ2แถม1เนี่ย2แถม1 630 บาทปลายทาง660 บาทจ้า เฮ้ยหนาวลมเฮ้ยหนาวเฮ้ยเป็นแม่ลูกอ่อนอยู่ไฟบอนบ่ครบเป็นไรนะนี่เฮ้ยหนาว บ่แม่นแม่ลูกอ่อนเขาเอิ้นว่าหยัง อันหนาวเวลานั่นแหม่เอ้ยพี่น้อง หนาวหนาวสะบั้นเพจไหนเออนั่นแหละนางน้อยไปดูหน่อยกาแฟเพจกาแฟเพจกาแฟอันนาริตากับ กาแฟนาริตาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะมีสองเพจนั่นแหละ กินเหมือนแล้วก็สิไปบ่ได้เว้าโดนดอกพี่น้อง อันเห็นแต่เข้าเจ้าด่ามากันอยู่แน่นคลิปไทยรัฐ ลบฝนบรรยากาศบ่เป็นใจพี่น้อง เด็กๆบ่แน่เดี๋ยวมาไหม <laughs> แพ็คจนของหมดกาแฟมาวันจันทร์เด้อลูกค้าต่างประเทศจ้าเดี๋ยวพี่พึ่งไปตอบ <laughs> เดี๋ยวพี่พึ่งไปตอบลูกค้าต่างประเทศว่าแล้วเชียว กินหมดก่อนเขาเอาอย่างละ6 กล่องเห็นแล้วแหละไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร <laughs> กว่าจะได้เคลียร์ของอันกาแฟมาวันจันทร์เด้อพี่น้องยังไม่ถึงเลย อันวันนี้ ส่งไปวันก่อนส่งไป9วันนี้ส่งไป5มัน เกือบ30บ้านอะ น่าจะถึง30อยู่คนจองก็มี โอ้ยเมียมืออื่นบอกเบิร์ดโปกาแฟกับโกโก้ ดีท็อกหมดโปรวันนี้กล่องเล็ก300กล่องใหญ่600ขายดิบขายดีผู้ใหญ่บ้าน เพื่อนนั่นก็ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอเนาะเพลงอันนั้นถ่ายมิวสิก ช่างน้อยพาเพลินอุ้ยมาดูแม่พึ่งด้วยช่างน้อยพาเพลินขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กดติดตามช่างน้อยอยู่เด้อจ้าเด้อช่อง YouTube ช่างน้อยพาเพลินไปติดตามเด้อเพื่อนๆ FC แสงทองฟินแลนด์ <laughs> แม่พึ่งขายโกโก้ให้ผู้ใหญ่บ้านจ้าขายโกโก้ขายกาแฟ ช่างน้อยมาดูดีใจจังเลย ฝนสิตกพี่น้องฝนสิตกโอ้ยลมบักคักลมบักคัก ลมลมลม อุ้ย ให้เบิ้งฟ้าเบิ้งลมเบิ้งบรรยากาศโอ้ยโควิดเงียบเหงาไม่ได้ไปทางไหนดอกจ้า
เงาที่ลูกเห็นตรงหน้าต่างนั่น
อะไร โอ้ยเคยหนาวเคยหนาวฝนโอ้ยผมกับอัน <laughs> จ้องโทรศัพท์จนว่าผมเปลี่ยนสีเดี๋ยวสีให้คลิปอันย้อมผมอยู่ซื้อมาแล้วน้ำยาย้อมผมกับท่านนี่ย้อมอยู่คุณพ่อบ้านก็ทำงานคุณลูก คุณเต้ากับเบิงแต่โทรศัพท์ โอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงวันแม่วันแม่ก็กราบแม่ออนไลน์เด้อจ้าให้พี่ชายไปซื้อมาลัยแล้วก็ยกมือกราบแม่แบบนี้นะ <laughs> โอนตังไปให้แม่ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแม่พึ่งเด้ออุดหนุนแม่พึ่งพอได้มีตังไปเลี้ยงคนแก่ที่บ้านเอาตังมาเลี้ยงลูกน้อยที่บ้านเด้อร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> อุดหนุนอุดหนุน FC ด้วยกัน ให้ได้บุญได้กุศลทุกคนเด้อเอาให้ผู้เฒ่าใส่เพิ่นก็ดีใจแล้ว <laughs> มาไล่เขาเอิ้นหยังอันเขาเอิ้นหยังแก้วหยังนอเขาเอิ้น โอ้โอ้โอ้หนาวหนาว <laughs> หนาวหนาวบ่พี่น้องหนาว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 สวัสดีสวัสดี นัทพาวินีสวัสดีค่ะ คุณนัทพาวินีอ่านชื่อผิดขออภัยนะคะ โอ้โบกมือทักทายทุกคนจ้า7 ล้านคนดู อันแม่ผึ้งไม่ได้อยู่นานเด้ออย่าลืมเด้อใครอยากได้กาแฟอยากได้โกโก้ล่มฝนพี่น้องโอ้ปิวปิวซอยแน่ <laughs> ซอยแน่แม่ผึ้งสีร้อยแล้วโอ้ปิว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  ปิวไปตามฝนไปตามลมโอ้เฮือนกะเป็นอูซ่อมรถเห็นบ่เอาโอ้ยบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วพี่น้อง เออ เพิ่งเอาตะเข้ลงเขาเรียกจระเข้เหรออันนี้เขาเรียกจระเข้เหรอ จระเข้ยักษ์เหรอ เครื่องมือทำมาหากิน เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปรับลูกค้าต่างประเทศก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าเด้อ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาทักทายเพื่อนๆเฉยๆ ฟ้าฝนไม่เป็นใจ <laughs> หัวหยุ่ง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะโบกมือบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ จุ๊บๆสวัสดีค่ะ